ท้ายสุดแล้วสิ่งที่มาทำลายศักยภาพและความสุขของมนุษย์ สิ่งกีดขวางที่อยู่ระหว่างตัวคุณและความฝันชีวิตที่ต้องการ ก็เป็นเพียงแค่การกลัวโดนตัดสินและปฏิเสธในทางใดทางหนึ่ง แต่ในทางที่ตลกและแอบเศร้า หากเราพิจารณามันจริงๆ เราจะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความจริงตามที่มันเป็นเลย แม้แต่นิดเดียว การที่เรามานั่งตัดสินซึ่งกันและกัน ชี้วัดคุณค่าซึ่งกันและกัน ท้ายสุดแล้วอยู่ในโลกของความคิดมนุษย์เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับความจริง เพราะความจริงเป็นเช่นนั้นเอง และการตัดสินมาจากพื้นฐานของความรู้สึกขาดแคลนหรือความกลัวในทางใดทางหนึ่ง มาจากการที่เราต้องการให้คนอื่นทำสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น เป็นสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น เพื่อสนองนีดความต้องการของตนเอง กล่าวคือมันไม่ได้มีเม็ดทรายใด มันไม่ได้มีเม็ดเกลือใดในโลกใบนี้ และมันไม่ได้มีอะตอมใดในจักรวาลแห่งนี้ ที่ทำหน้าที่นั่งอยู่บนบัลลังก์คอยชี้วัดตัดสินคุณค่าคุณอยู่ หากเราเข้าใจสิ่งนี้ตระหนักเห็นมันจริงๆ เราจะไม่สนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินของคนอื่นอีกต่อไป เราจะปิดดับเสียงภายนอก ฟังเสียงภายในและดำเนินชีวิตอย่างคุณต้องการอย่างแท้จริง